นี่คือรองเท้าแบรนด์แรกนะครับที่ส่งให้กับผมมารีวิวเมื่อสัก สามสี่ ปีแล้วมั้ง จนถึงตอนนี้ ก็ยังน่ารักกับผมเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บวิเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่ง แกะกล่องเล่าเรื่องนะครับอ่าแกะกล่องเล่าเรื่องรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ไทยนะครับ นั่นก็คือ Apex อ่า มาเป็นรุ่นนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อพูดนะครับชื่อผิดพูดผิดชื่อยี่ห้อเปลี่ยนเป็น Apex แล้วนะ จากเดิมก็นี่ด้านหลังนะครับ Apex Beat นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะครับ นี่คือ แบรนด์รองเท้าแบรนด์แรกที่ส่งรองเท้ามาให้ผมได้รีวิว ตั้งแต่สมัยที่แบบ ผมยังแบบโอ้กะโหลกกะลาเออเนาะแล้วก็ซื้อรองเท้ารุ่นนี้แหละ เป็น Speed One เนาะ Speed หนึ่งเนาะซื้อของเขามารีวิว แล้วก็ รีวิวแบบตรงไปตรงมาจนแบบแบรนด์ทักมาว่าแบบมีสีใหม่ออกมาสนใจไหมจะส่งให้ไปทดสอบ ส่งให้ไปทดลองก็ได้คู่นี้มา เพราะฉะนั้นนี่คือรองเท้ารุ่นแรกแบรนด์แรกแล้วมันเป็นความทรงจำของผมมากๆนะครับ เพราะว่า ไม่คิดว่าณวันนั้นอ่ะไม่คิดว่าจะมี แบรนด์ไหนที่มองเห็นผมไงเออเพราะฉะนั้น ไม่มีทางลืมเลยครับ Apex Beat นะครับหรือปัจจุบันก็คือ Apex เนี่ยต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ก็ปัจจุบันมีการ rebrand นิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อแบรนด์ Apex นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ ท่านก็คงเห็นแล้วล่ะ คลิปเปิดตัวเนาะผมก็เข้าไปอยู่ในคลิปนั้นด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณพี่บุลเลอร์แล้วก็แบรนด์ Apex ด้วยนะครับ ที่แบบเออใช้ผมเป็นหนึ่งในตัวละครของโฆษณาหรือว่า teaser ตัวนั้นนะครับ ก็มาละนะได้มาแล้วนะครับ เป็น Apex Swift นะครับ Swift สอง นั่นเองนะครับ ด้านหลังจะมี size chart ให้ด้วยนะ มี size chart แล้วก็ตัวโลโก้แบรนด์ก็จะเปลี่ยนไปให้มันดูมีความแบบคมมากขึ้นนะครับ จากรุ่นเดิมเห็นไหมมันจะกลมๆโค้งๆเนาะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนโลโก้แบรนด์มาด้วยนะครับ เป็นการ rebrand นั่นเองเนาะไซส์รองเท้าพร้อมสีรองเท้าระบุไว้ตรงนี้นะครับ คู่นี้ก็จะเป็นไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ ยู เค เป็น แปดจุดห้านะน่าสนใจ ยู เค แปดจุดห้า แล้วก็ สี่สิบสาม อี ยู ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ สี Neon Yellow Yellow นะครับ อย่างสีเหลืองนั่นเองนะครับ น่าสนใจตรงที่ไซส์ เก้าจุดห้า เป็น แปดจุดห้า ยู เค เนาะอ่ะเพราะว่าหลายๆ รุ่นบางทีก็เป็น เก้า ยู เอส นะครับ ถึงจะเป็น แปดจุดห้า ยู เค แต่นี่คือ เก้าจุดห้า ยู เอส เป็น แปดจุดห้า ยู เค อ่ะ มา พูดวนไปวนมา intro นานเหลือเกิน เผื่อใครรอดูอยู่นะครับ มาแล้วและนี่ก็คือ Apex Swift รุ่นที่ สอง นั่นเอง สีเหลืองนะครับ จริงๆเป็นสีเหลืองออกแนวแบบนั่นแหละ ตามตามชื่อสีเนาะที่ระบุไว้ว่าเป็น Neon Yellow อ่ะ ผมไม่รู้ว่าคลิปออกมามันจะออกเป็นเขียวหรือเหลือง เพราะว่าตอนที่เปิดตัวสีนี้ออกมาเนี่ยหลายๆ ท่านก็มองว่าเฮ้ยเขียวหรือเปล่า แต่จริงๆคือมันเหลืองครับ สีมันเหลืองเลย เออสีมันออกเหลืองแล้วก็เป็นเหลืองนีออนสะท้อนแสงนั่นเองนะ อันดับแรกที่ต้องพูดถึงเขาเลยนะครับ ก็คือเรื่องหน้าตาครับ หน้าตาแบบดูหล่อเหลาว่าอ่ะเทียบกับรุ่นก่อน เทียบกับรุ่นก่อนให้ดูนิดนึง เทียบกับ Apex Beat Swift นะครับ แล้วก็นี่ Swift สอง อ่าให้ดู หน้าตาดีไซน์มันดูมีความแบบ สวย มีใครว่าไม่สวยไหมเอางี้ก่อนเนาะผมว่าสวยอ่ะ เอานี้เอาการออกแบบก่อนนะ ทั้งแบบดีไซน์ upper นะครับ ลวดลายโลโก้ ตัวชั้นโฟมนะครับ ที่มันออกแบบให้แบบเป็นรูปเป็นสันเป็นคมอะไรที่แบบ หล่อมากอ่ะ ดูสปอร์ต ดูซิ่ง ดูแบบโกอินเตอร์สุดๆ อันนี้ต้องต้องชมเชยอันดับแรกก่อนเลยคือออกแบบได้ดีมากนะครับ ข้อที่ สอง ผมชั่งน้ำหนักตั้งแต่แรกเลยเนาะคู่นี้ไซส์ เก้าจุดห้า เนาะ เก้าจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนเดี๋ยวแกะดันทรงออกก่อนเนาะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัม อ่ะ ขอลองชั่งสองข้างนะ อีกข้างหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม โอ้ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ต่างกันนิดหน่อย เออ ไม่ได้เป็นนัยยะก็ต่างกันประมาณ สี่ กรัมนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัม เบาระดับแบบถ้าเอาเป็นรองเท้า super shoe รองเท้า racing เนาะไม่นับแบบพวกที่มันเป็น Pro Evo พวกอะไรที่มันเป็น hyper shoe จัดๆเนี่ย ผมว่าคู่นี้เบาเป็นระดับต้นๆเลยนะเบาพอๆกับตระกูล Metaspeed อ่ะหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหก เท่ากันเลย ไซส์เดียวกันเนี่ยน้ำหนักเท่ากันเลย เพราะนั้นนี่คือจุดเด่นอันดับแรกที่จับต้องได้นะครับของตัว Apex สอง Apex Swift สองเออผมจะ Apex Beat นะจะพยายามเรียกชื่อแบรนด์ให้ถูกนะ เป็น Apex นะ ชื่อแบรนด์ Apex นะ Swift สอง คือน้ำหนักเบามากนะอ่ะมาดูสเปคครับ สเปคเนี่ยเอาจากตัวตัว upper ก่อน upper ของรุ่นเดิมเนี่ยมันจะเป็นออกเป็นเหมือนเต็นท์เนาะเป็นออกเป็นเหมือนเต็นท์เต็นท์ใสๆอะครับเออผมก็ชอบแล้วนะ แต่มาในรุ่นใหม่ครับจะเป็นลักษณะที่เป็นถักเนาะเป็นเส้นใยเขาบอกเป็น ที พี อี ก็คือเป็นตะข่าย mesh แหละครับเป็นผ้าถักที่มีการระบายอากาศ เจาะรูระบายอากาศทั้งด้านหน้ารอบๆเลยนะ ส่วนสำคัญเพราะนั้น ถ้าเทียบความโปร่งความระบายอากาศเนี่ยผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมเนาะน่าจะทำได้ดีกว่ารุ่นเดิม แล้วก็รูปทรงเนี่ยมันจะมีความโป่งเออเนี่ยมองเห็นได้ชัดเลย เทียบกับ Apex Beat Swift นะเทียบกับรุ่นแรกเนี่ยสังเกตว่าตัวตัวหลังคาเท้าจะมีความโปร่งกว่า แล้วก็หน้าเท้าในไซส์เดียวกันเนี่ยผมรู้สึกว่าจะดูกว้างกว่าด้วยนะ เดี๋ยวลองใส่แล้วเล่าให้ฟังใน part ของ On Feet นั่นเองนะครับ ตัวเชือกรองเท้าปรับเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับ เชือกมีความบางลง บางลงแล้วก็นุ่มขึ้นนะครับ จากรุ่นเดิมเนี่ยรุ่น Swift รุ่นแรกเนี่ยมันจะมีความหนาๆแข็งๆหน่อย ต้องใช้ไประยะหนึ่งครับถึงจะเริ่มอ่อนตัวนะครับ แต่ว่าก็ยังหนายังแข็งกว่าอยู่ดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในรุ่นใหม่ปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ เป็นแบบเส้นบางๆเลย ผมชอบมากนะเออตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทำให้น้ำหนักของตัวรองเท้าลดลดลงนะครับ เพราะว่าในรุ่นแรกเนี่ย รุ่นแรกคือเชือกหนามากๆนะครับ พอมาเป็นรุ่นนี้เชือกบางลง แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ด้านขอบขอบของเชือกครับ ขอบขอบของเชือกก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นได้ได้เย็บเย็บไว้ครับทำให้เพิ่มความแน่นในการมัดเชือกด้วยนั่นเองนะครับ ตัวลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางๆบางเลย บางแล้วก็เจาะรูระบายอากาศนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเย็บติดเนาะไม่ได้เย็บติดเหมือนรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเย็บติดเพื่อป้องกันไหลป้องกันแบบลิ้นย่นอะไรเงี้ยแต่ลิ้นมีความ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเล็กลงอ่ะเออเล็กลงอย่างอย่างรุ่นรุ่นแรกเนี่ยก่อนปรับปรุงเนี่ยลิ้นเบ้อเร่อเลย ลิ้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็กว้างมากนะครับพอมาเป็นรุ่นเนี่ยมีปรับให้มีความ เล็กลงนะครับ แล้วก็สั้นลงด้วยแต่ความสั้นกำลังดีนะ ไม่ได้สั้นจนเกินไปจนมันผลุบหายเข้าไปอ่ะ ความเขาเรียกอะไรขนาดของลิ้นกำลังดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปรับปรุงได้ดีขึ้นนั่นเองเนาะรอบๆข้อเท้า heel heel counter ไม่มีนะ เป็นแบบขึ้นเป็นอ่อนๆเนี่ยเป็นโครงอ่อนๆเหมือนกับรุ่นแรกเนี่ยผมว่ารอบๆมันจะดูมีความแบบเป็นโครงหนาๆแข็งกว่า แต่ตัวนี้มีความบางขึ้นนะครับ แล้วก็มีแค่สันแถบตรงนี้ประคองขึ้นมานะครับ แต่สิ่งที่ปรับปรุงมาอีกนะครับ ก็คือบริเวณรอบๆข้อเท้าหรือว่า heel collar นะครับ heel collar ในรุ่นเดิมเนี่ย จะเป็นลักษณะผ้านวมๆเป็นแผ่นหนาๆหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้จะทำเป็นลักษณะตัวหนอน เนาะเป็นตัวหนอนเล็กๆเนาะบุฟองน้ำแล้วก็ที่สำคัญคือวัสดุของ collar เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนหนังกลับอ่ะเป็นเหมือนตัวสักหลาดนะครับ ทั้งตัวฟองน้ำรอบๆตัวหนอนนี้นะครับ แล้วก็ตรงส้นเท้าด้วย ตรงส้นเท้าก็จะแอบเป็นตัวการแปะไอตัวหนังกลับหรือว่าผ้าสักหลาดนี้เข้าไปด้วยเนี่ยทำให้มันยึดนะครับยึดติดนะครับช่วยล็อกถุงเท้าได้ดีทำให้การล็อกกระชับของตัวเท้าทำได้ดียิ่งขึ้น ผมลองใส่มาแล้วเนี่ยเวลาถอดรองเท้าอ่ะเออรู้สึกว่าถอดยากกว่าเดิมด้วยนะ เพราะว่ามันหนึบอ่ะถุงเท้ามันเกาะติดกับตัวตัวที่บอกเป็นตัวสักหลาดตรงเนี้ยทำให้ผมชอบมากๆนะครับกับตัว collar ตัวนี้นั่นเองนะครับส้นเท้าก็จะมี reflect สะท้อนแสงนะครับแล้วก็มีโลโก้ของ Apex ตัวนี้นะครับด้านข้างเป็นตัวแถบติดว่า Apex นั่นเองนะครับดีไซน์สวยเลย ด้านในก็จะมีโลโก้ Apex นะสวยมากสวยมากรอบๆนั่นเองนะครับนี่จะเป็นตัวปรับปรุงโฉมใหม่ ผมเรียกว่าน่าจะเป็นแบบเรียกว่า model change เลยอะบางรุ่นหลายๆรุ่นเนี่ยเปลี่ยนจากรุ่น หนึ่ง เป็นรุ่น สอง หรือว่ารุ่น สอง เป็นรุ่น สาม เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเยอะเท่านี้นะ แต่ Apex เนี่ยเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงนะ มาถึงพื้นโฟมชั้นกลางนะครับหรือว่า midsole นะครับ midsole ของตัว Apex Swift สอง นะครับจะใช้ชื่อว่า Ignition Foam นะครับนี่สกรีนไว้ตรงนี้ด้วยนะก็คือเป็นโฟมที่เป็นพื้นฐาน เอ ที พี ยู นะครับให้ความนุ่มแน่นนะคือขึ้นรูปด้วย Super Critical อ่ะพูดง่ายว่าเนื้อโฟมมันก็จะแบบมีความอัดแน่นนะครับแล้วก็เนื้อเรียบๆเนี่ยถ้าถ้าแบบขึ้นรูปปกติเนี่ยจะเป็นโฟมแบบเม็ดๆอย่างเงี้ยเออยังเห็นมีความเป็นเม็ดๆใช่ไหมครับแต่ในตัวนี้เป็น Super Critical ที่มีความ แน่นขึ้นเนาะ คือกดดูเมื่อเทียบกับรุ่นแรกอะรู้สึกได้เลยว่ามีความแน่นขึ้นจริงๆก็ลองใส่ลองแค่ลองใส่จริงๆครับลองใส่มาแล้วรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย ตกใจเปลี่ยนไปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับก็อัดรูปได้แน่นขึ้นนะครับแล้วก็แทรกกลางด้วยตัวแผ่น carbon plate นะครับชื่อ Ignition เหมือนกัน Ignition Plate นะครับเป็นแผ่นคาร์บอนที่แบบเออลายสวยเลยเนาะ มีลายคาร์บอนสวยๆเดี๋ยวผม insert ให้ดูก็ได้นะลายสวยนะครับเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยแผ่นเขาจะทำเป็นแบบเงาเงา อ๋อมีความเงาเงานะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแผ่นแบบ กึ่งเงากึ่งด้านนะแต่มีลายมีลายคาร์บอน Kevlar ด้วยซึ่งสวยมากๆนะครับแล้วก็สกรีน Ignition Plate ตรงนี้นะครับตัวแผ่นเนี่ยสังเกตว่าจะมี wing ออกมาตรงนี้ด้วย มีปีกประคองออกมาตรงบริเวณข้างเท้าด้านในด้วยนะครับเพราะนั้นก็ช่วยในการเสริมสร้างความมั่นคงในการลงเท้านะครับป้องกันอาการแบบบิดล้มในมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวเนื้อโฟมเนี่ยจะมีการเฉือนตรงด้านในนิดนึงนะไม่เยอะเนาะนิดนึงตรงนี้ผมว่าลดน้ำหนักด้วยครับแล้วก็เป็นดีไซน์การออกแบบให้เห็นว่าตัว plate ตัวเนี้ยมันยื่นออกมาประคองเท้านะครับแล้วก็ตัว ด้านนอกนี่ก็เฉือนนิดเดียวนิดเดียวนะครับไม่ได้แบบเว้าตัดเว้าเหมือนบางรุ่นนั่นเองนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวไปลองดูเรื่องความมั่นคงจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับตัว แผ่นถ้าเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยแผ่นของรุ่นแรกเนี่ยครับมันจะอยู่ค่อนข้างแบบ ใกล้พื้นมากกว่าสังเกตว่าเนี่ยเนื้อโฟมชั้นล่างมันจะถูกแบ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะมีเนื้อโฟมชั้นล่างนิดเดียวตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแผ่นจะอยู่ค่อนข้างติดพื้นนะครับขณะที่รุ่นสองเนี่ยผมว่าแผ่นมันยกขึ้นมาใกล้เท้ามากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่กึ่งกลางนะประมาณกลางๆอ่ะคือพูดง่ายๆว่าเนื้อโฟมในส่วนของตัวตัวพื้นชั้นล่างเนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันหนาขึ้นแผ่นมันขึ้นมาใกล้เท้ามากกว่านิดนึงนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเนี่ยดีไซน์มันจะโค้งขึ้นมานี่โค้งขึ้นมาใกล้เท้าตรงช่วงช่วงส้นเท้ามากกว่านะครับเพราะนั้นผมว่าคู่นี้น่าจะแบบเด้งดีดแรงเอาเรื่องเลยทีเดียวนั่นเองนะครับตัวแผ่นผมไม่แน่ใจเรื่องความแข็งนะ โอ้โหถ้าลองดัดๆเออเหมือนเหมือนจะนะ ลองออกแรงเท่ากัน โอ้โห ผมว่านะ ผมว่าแผ่นของตัว Swift สองเนี่ยน่าจะมีความแข็งขึ้นนะ ไม่รู้ว่าหนาขึ้นด้วยหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าการจับดัดเนี่ยรู้สึกว่าได้เลยว่ามันมันดัดยากกว่ารุ่นแรกนะ แสดงว่าแผ่นน่าจะแข็งขึ้นด้วยนะ เพราะนั้นซิ่งแน่ๆสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนตัว Stack High นะครับ ส้นเท้า สามสิบเก้า มิล ด้านหน้า สามสิบเอ็ด สามสิบเก้า สามสิบเอ็ด drop แปดนะครับ ก็เป็น drop ที่วิ่งง่ายนะครับ เป็น drop ที่ drop ค่อนข้างสูง เป็น drop มาตรฐานที่วิ่งแล้วก็ส่งกำลังได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยนั่นเองนะครับ ตัวพื้นรองเท้าก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่ เป็นพื้นยางแบบใหม่ด้วยนะ เออ รุ่นเดิมเนี่ยจะเล่นลวดลายเป็นแบบโลโก้ของ Apex Beat เลยนะครับ เนี่ย เออ แต่ตัวใหม่นะครับ Apex สอง Swift สอง เนี่ยจะเป็นยางแบบดีไซน์แบบใหม่นะ แล้วก็มีความหนาเรื่องความทนผม ไม่ค่อยห่วงนะสำหรับ Apex นะ ผมว่าไม่ค่อยห่วงนะ ความทนผมน่าน่าจะเอาเรื่อง ส่วนการยึดก่อนเดี๋ยวขอไปลองก่อน แต่ว่าดีไซน์ใหม่ pattern ใหม่ แล้วก็เนื้อยางเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ปรับปรุงมาจากรุ่นแรกนั่นเองนะครับ สเปคดีไซน์ต่างๆ น่าสนใจมากนะ น่าสนใจมาก อันดับแรกเลยคือเบาขึ้นชัดเจนนะครับ อันดับสองคือโฟมแน่นขึ้น แผ่นแข็งขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้บอกได้เลยว่าซิ่งขึ้นแน่ๆ ยังไงจะไปลองก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปลองเดี๋ยวไป on feet สวมใส่ เล่าถึง sizing นะครับ รวมไปถึง feeling ของโฟมที่ลองสวมครั้งแรกเป็นยังไง เชิญรับชมการ on feet ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้าตัว Apex Swift สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเราพูดถึงเรื่องไซส์เหมือนเดิมครับ คู่นี้ไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าผมบวก ศูนย์จุดห้า จากปกตินะครับ อ่า มาลองดูกัน นี่ ความยาวนะครับ ความยาวพอดีอ่ะ เออ ความยาวพอดีนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าตัวไซส์เนี่ย ตัวด้านหน้าครับ ด้านหน้าของตัวเท้าเนี่ย ผมว่ามันสั้นลงกว่ารุ่นเดิมนะครับ เพราะรุ่นเดิม รุ่นแรกเนี่ย ผมก็ใส่ เก้าจุดห้า เหมือนกัน แต่รุ่นเดิมนี่นะ รุ่นเดิมที่ผมต้องใส่ เก้าจุดห้า เนี่ย เพราะว่าตัวกลางเท้ามันแคบ รู้สึกกลางเท้ามันแคบนะครับ ผมใส่ตรงไซส์แล้วรู้สึกว่าบีบข้างเท้าก็เลยต้องเพิ่ม แต่ว่าปลายก็จะเหลือเยอะหน่อยนะครับ พอมาเป็นรุ่นสองเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าความยาวด้านหน้าเนี่ยพอดีเลยกำลังดีเลยนะครับสำหรับผมคือกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือบริเวณ toe box เนี่ย ตรงเนี้ยมันเต่งตึงอ่ะ คือมันเต่งตึงหมายถึงว่ามันถูกแบบ หลังคามันสูงขึ้นอ่ะ มีพื้นที่บริเวณรอบๆเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณข้างเท้าก็พอดีนะ เออ ค่อนข้างพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ในไซส์เดียวกันเนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวรุ่นสองนะครับรุ่นสองใส่สบายขึ้นนะครับแต่หน้าสั้นลงนะครับหน้าสั้นลงก็คล้ายๆกับ Adios Pro สี่อ่ะเออผมคิดว่าถามว่าใส่ตรงไซส์ได้ไหมก็อาจจะได้ถ้าใครเท้าเรียวเท้าปกติแล้วก็ต้องการใช้แบบเอาไปวิ่งสั้นๆ ห้าเค สิบเค เนี่ยผมว่าตรงไซส์ก็อาจจะพอได้แต่ผมแนะนำว่าบวก ศูนย์จุดห้า สำหรับผมนะบวก ศูนย์จุดห้า รู้สึกว่าพอดีกว่าครับเพราะว่าหน้ามันสั้นลงนะครับแต่ว่าพื้นที่เนี่ยกลางเท้าถือว่าพอดีนะกลางเท้าพอดีแต่ว่าหลังคาเท้าเนี่ยโปร่งขึ้นแบบชัดเจนใส่สบายขึ้นเลยนั่นเองนะครับอ่านี่คือ feel แรกต่อมานะครับเรื่องเชือก ข้างนี้ผมลองแบบ ไม่ร้อย runner loop ดูเฉยๆนะครับยาวมากถ้าไม่ร้อยนะครับยาวมากนะครับเพราะว่าการใส่รองเท้าวิ่งที่ดียังไงก็ต้องรัด runner loop นะครับก็คือล็อกกระชับข้อเท้าแล้วก็ป้องกันเท้ามันเทไหลไปจิ้มด้านหน้าด้วยนะครับเพราะนั้นพอมาเป็นข้างนี้ที่ผมร้อย runner loop เนี่ยความยาวเชือกเลยพอดีความยาวเชือกคือกำลังดีเลยนะครับกำลังดีแบบพอดีเลยอ่ะเออเพราะนั้นคือดีมากนั่นเองนะครับ feeling เอายืนก่อนนะ ยืนสังเกตเห็นไหมครับว่าความโค้งบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีขึ้นเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมหน้ามันจะเชิดขึ้นแต่ว่า balance มันดีนะรองเท้าบางรุ่นนะครับบางรุ่นที่แบบหน้าเชิดเชิดโค้งๆจัดๆเนี่ยบางที balance มันจะแบบค่อนข้างเอ็นไปข้างหลังเออค่อนข้างเอ็นไปข้างหลังนะครับโอ้กดโฟมให้ดูเลย นุ่มส้นนะส้นถือว่าอย่างค่อนข้างนุ่มนะครับแต่ก็แน่นกว่าแน่นกว่ารุ่นเดิมนะเออมาต่อแต่รุ่นเนี้ยคือสังเกตว่ามันมีความโค้งของส่วนหน้าเท้านะครับแต่ว่า balance ในการยืนเนี่ยรู้สึกว่ายืนได้เต็มฝ่าเท้านั่นเองนะครับ feeling foam เอาเดินก่อนไหม เดินผมรู้สึกว่าลงได้มั่นคงนะด้วยความที่โฟมมันแบบโฟมมันมีความนุ่มแน่นคือแน่น firm ขึ้นอะแน่น firm ขึ้นแต่ไม่เขียงอะเออบอกเลยว่าไม่เขียงไม่เขียงไม่แข็งแน่ๆแต่ว่า firm เลย firm เลยนะครับเพราะนั้นเวลาวางเท้าเนี่ยเราเดินลงส้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ เวลาเดินลงส้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมั่นคงไม่มีอาการยุบยกเยกยกเยกยุบยับยุบยับอะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามั่นคงเลยเวลาวิ่งแล้วร่อยๆอยากจะเดิน <laughs> อยากอะไรนะคนที่วิ่งไม่ได้แรงไม่ได้เร็วแบบผมเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องความมั่นคงเลยถือว่าทำได้ดีนะครับอาการล้มในอาจจะต้องลองไปวิ่งก่อนเนาะแต่เท่าที่ลองลองเดินเดินดูเนี่ยผมว่าอาการล้มในไม่เยอะเออไม่ไม่เยอะนะไม่ได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยบิดล้มชัดเจนนะครับคู่นี้ถือว่าอาการล้มในถือว่าทำได้ดีเพราะว่าสังเกตว่าชั้นโฟมเนี่ย ชั้นโฟมเขาสร้างออกมาเป็น layer ชั้นๆใช่ไหมครับจะมีตัวคล้ายๆลักษณะเกือบจะประคองด้านเท้าด้านในแล้วแล้วก็มีตัวแผ่น carbon plate ที่เป็น wing ขึ้นมาประคองตรงนี้อีกนิดนึงด้วยนะครับเพราะนั้นอาการล้มในผมว่า ถ้าคนเท้าแบบไม่ได้ล้มเยอะเออไม่ได้ล้มเยอะระเนระนาดเนี่ยผมว่าคู่นี้ใส่ได้หรือแม้กระทั่งล้มเยอะเนี่ยผมว่าคู่นี้ก็สามารถใส่ได้ดีกว่าหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนั่นเองนะครับ อ่ะ feeling foam feeling foam แน่นขึ้นชัดเจนเนาะคือด้านส้นเนี่ยยังมีความรู้สึกว่านุ่มลงไปบ้าง แต่ไม่ได้นุ่มเยอะเนาะแต่ในช่วงกลางเท้าหรือว่าหน้าเท้าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตัวโฟมมีการปรับจูนมาได้แน่นขึ้นชัดเจนนะครับ feeling มันไม่ได้แบบแข็งแข็งแข็งเขียงอ่ะมัน firm ขึ้น เหมือนว่าพูดไงพูดง่ายพูดยังไงดี คือในรุ่นเนี่ยรู้สึกว่าในรุ่นแรกอ่ะยังรู้สึกว่าเหยียบแล้วแบบเฮ้ยโอ้โหนุ่มว่ะ นุ่มนุ่มนุ่มอะไรเงี้ยแต่คู่เนี่ยคือแน่นขึ้นเนาะแน่นขึ้น ถ้า feel ใกล้เคียงเนี่ย รองเท้ามหาชนหน่อยเหรอ ผมว่า feel มันมีความ feeling โฟมมันคล้ายๆ Lightstrike Pro ของของ Pro สามนะ ของ Adios Pro สามอย่างเงี้ยหรือแบบคล้ายๆ อย่างอ่ะอย่าง Adios Pro สามกับ Evo เอส แอล อ่ะก็เป็นโฟมตัวเดียวกันใช่ไหมครับ ผมว่ามีความรู้สึกคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะแต่ก็จะ แน่นๆ firm ๆกว่า Pro สาม Adios Pro สาม อยู่นิดนึงแหละ แล้วก็มีกลิ่นของ มีกลิ่นของทาง Puma Deviate ด้วยอ่ะเออ feel โฟมจะเป็นประมาณนั้นแหละเออนะเพราะนั้นคือนี่จะเป็น feeling แรกนะครับ ก็ recap สั้นๆอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าควรเพิ่มไซส์นะ ควรเพิ่ม ศูนย์จุดห้า ยกเว้นใครเท้าเร็วเท้าปกติ แล้วก็อยากไว้วิ่งหวดสับมันๆเนี่ยก็อาจจะตรงไซส์ก็ได้ แต่ผมว่าถ้าผมตรงไซส์เนี่ย ผมว่าข้างเท้าผมอ่ะอาจจะรู้สึกว่าแคบไปเพราะผมค่อนข้างเท้ากว้างใช่ไหมครับ แต่ว่าบริเวณหลังคาเท้าตรง toe box เนี่ยคือกว้างเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งย้ำอีกครั้งคือหน้ามันสั้นลงนะครับ เพราะฉะนั้นบวกไซส์น่าจะโอเคกว่านั่นเองนะครับ ส่วน feeling foam feeling วิ่งแล้วกัน feeling วิ่งเดี๋ยวรีบเอาไปลองแล้วกันนะครับ ตอนนี้พักรักษาอาการบาดเจ็บจาก trail นิดเดียวนะ เพราะอยากวิ่งมากและดูสีสัน โอ้โห สีนี่แบบไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนเท็จนะเต็มหน้า feed ไปหมดเลยนะ ขยันสรรหากันทำนะ ผมก็แอบทำไปด้วยแหละนะ เออ สวยสวยดีไซน์ออกแบบใส่แล้วขึ้น ใส่แล้วขึ้นเลยนะครับเผลอๆคู่นี้เดี๋ยวผมว่า เอาไป race A สักงานแล้วกัน อาจจะเป็นบางแสนยี่สิบเอ็ดเนาะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวก่อนที่จะเอาไปลง race เนี่ยต้องเอาไปใช้ลองซ้อมลองวิ่งก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งใน อี พี สองนะครับ ก็ไปสรุปท้ายคลิปกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ กับเจ้า Apex Swift สอง และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่นะครับ รวมไปถึง sizing ของเจ้า Apex Swift สอง นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห ปรับเปลี่ยนไปเลย ต้องบอกกันเลยว่ามีการจูนทุกอย่างปรับปรุงใหม่ทุกอย่างให้มีความ aggressive ขึ้นอ่ะ ผมว่าแน่ๆนะฮะแต่เดี๋ยวจะรีบไปลองวิ่งแล้วกันขอพักขาพักแข้งก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งไปซัด trail มา ยี่สิบห้า กิโล แล้วก็มีอาการแบบตึงๆ แบบยอกๆ ไอ ที บี กลับมานิดนึงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพักเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะรีบเอาไปลองเลย เพราะว่า น่าสนใจมากๆกับเจ้า Apex Swift สอง นั่นเองนะครับ เออ ลืม มองไปเห็นตรงนี้ ติดกาวมานะ ตัวแผ่น insole ติดกาวมา แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้ติดหนึบมากนะครับ ก็ดึงได้แผ่น insole ค่อนข้างบางนะ คือบางเลยอ่ะเออเป็น feel แบบบางเลยนะครับ บางบางแบบ บางแบบสายซิ่งเลยอ่ะ อันนี้คืออีกจุดหนึ่งแหละที่ผมว่าทำให้น้ำหนักเบาขึ้นก็คล่องตัวขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่า firm ไปหรือแน่นไปเนี่ยผมว่าก็สามารถเปลี่ยน soft insole ก็จะช่วยเพิ่มความนุ่มให้กับตัวรองเท้าได้ก็ค่อยไปว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวผมขอลองแบบเดิมๆก่อนนั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นสเปคภาพรวมรวมไปถึง feeling ครั้งแรกของการสวมใส่กับเจ้า Apex Swift สอง นั่นเองนะครับ ราคาจำหน่ายอ่าสำหรับราคาจำหน่ายเท่าเดิมครับ เท่ารุ่นแรกนะครับ ก็คือราคาป้ายเอาราคาป้ายก่อน แต่ไม่ได้ซื้อราคานี้แน่นอนนะครับ ราคาป้ายก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายหาซื้อได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Run to Paradise นะครับ i v e r i n Shop Ari Running Banana Run ยู บี อุ้ยสารพัดร้านที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลองไปดูนะ ในช่วงโปรโมชั่น Payday เลขเบอร์อะไรต่างๆนะครับ ในแอปส้มก็น่าจะเหลือไม่ถึง สี่พัน อยู่แล้วล่ะ ประมาณ สามพัน ปลายๆก็ผมว่า คู่นี้ปีนี้ทำมาได้น่าสนใจส่งท้ายปีมากๆเลยกับเจ้า Apex Swift สอง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวรีบไปลองนะ แล้วจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครเพื่อนจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ อ่าลืมสำคัญ ขอกราบขอบพระคุณ Apex อีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก Apex Beat จนสู่ Apex เนี่ยที่ยังไว้วางใจช่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างผมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ